คือถ้ามาก็ต้องเตรียมให้พร้อมทั้งเสื้อกันฝนเสื้อกันหนาว ทั้งถ่านถ่ายรูป ทั้งถุงมือเมื่อกี้ฝนตก ก็ เรียกว่าพร้อมผจญอากาศ ทุกอย่าง ข้างหน้าก็เป็นอีก glacier คือเขาบอก glacier เดียวกันแต่มันมีหลายนิ้วก็ คือมีหลายแฉก ที่ตัวไกด์เขาบอก ก็มีคนมาดูคนเยอะเหมือนกันดูรถจอด ทั้งสองข้าง ก็เป็นรายได้ของไอซ์แลนด์จากการท่องเที่ยว ทั้งฤดูร้อนฤดูหนาวคนก็มากัน แล้วก็มาฤดูหนาวเพื่อที่จะ เห็นแสงทางเหนือ แต่ตั้งแต่มาก็ยัง ไม่เห็นเลย